สวัสดีค่ะ เหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้ข้าวในนาเราก็อายุถึง 20 วันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยครั้งที่1กันแล้วนะคะ หรือเรียกอย่างว่าปุ๋ยรองพื้นนะคะ หลังจากที่ข้าวที่บอบช้ำจากการโดนฉีดยาฆ่าหญ้าหรือฆ่าวัชพืชนะคะ ก็เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนะคะ 16 20 0 ผสมกับยูเรียอัตรา1ต่อ1นะคะ ถ้าจะใส่ปุ๋ยก่อน 20 วันก็สามารถทำได้นะคะ แต่ไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าใส่ก่อนเนี่ยข้าวยังไม่พร้อมที่จะกินปุ๋ยนะคะ ทำให้ปุ๋ยที่ละลายเร็วนะคะ สูญไปกับอากาศแล้วก็น้ำ ถ้าใส่หลังนานไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าการแตกกอนะก็จะน้อยฝ่า การใส่ปุ๋ยเคมีเรามีคาถาท่องไว้ในใจเลยนะคะ คือการใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องใส่ให้ถูกสูตร ถูกเวลา ถูกอัตรา แล้วก็ถูกวิธีนะคะ ถ้านำไปปฏิบัติได้แล้วนะคะ ข้าวก็จะงามแล้วก็ได้ผลผลิตสูง มีคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมวิธีการใส่ปุ๋ยกันนะคะ รับชมเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ